สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคน วันนี้ก็อยู่กับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับครูโบ เหมือนเดิมอีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกิจกรรมที่ 2.1 กัน ความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซเป็นอย่างไร เราได้พอจะเรียนรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของระหว่างสเปซกับสเปซ สเปซกับเวลาและแบบจำลองไปผ่านเรื่องราวของข้าวตูกับข้าวตังใช่ไหมคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาลงมือทำกิจกรรม เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซกัน เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ที่จะไปทำกิจกรรมไปพร้อมๆกับครูโบ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ
มาค่ะ มาดูวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในกิจกรรมการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง นั่นก็คือกระดานนั่นเอง คุ้นหน้าคุ้นตาไหมกระดานครูโบเอามาจากแบบฝึกหัดของเด็กๆนั่นเองค่ะครูโบหาไม่ได้นั่นเองครูโบก็เลยเอามาจากแบบฝึกหัดของเด็กๆนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก มีตัวต่อใช่ไหมคะมีตัวต่อของครูโบก็เป็นกระดาษเหมือนกัน เด็กๆสามารถทำเล่นได้ที่บ้านได้เลยนะ ทำง่ายมากๆเลย ทีนี้มาดูกันว่า ตัวกระดานของครูโบเนี่ยและกระดานของเด็กๆในแบบบันทึกกิจกรรมของเด็กๆเนี่ยมีทั้งหมดกี่ช่อง นับแนวตั้งนะคะ มี 1 2 3 4 5 6 มีทั้งหมด 6 ช่องนะคะ แนวตั้ง แล้วแนวนอนล่ะมีทั้งหมดกี่ช่อง 1 2 3 4 5 6 มีทั้งหมด 6 ช่องเหมือนกัน 6 คูณ 6 ได้เท่าไหร่นะ ตอบครูโบได้ไหมคะ6คูณ 6 ได้เท่าไหร่6คูณ 6 ได้ 36 ใช่ไหมคะ นั่นแสดงว่ากระดานของเด็กๆ และกระดานของครูโบมีทั้งหมดกี่ช่องเอ่ย ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมด 36 ช่องนั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหม ต่อไปมาดูตัวต่อ ตัวต่อของครูโบมีรูปร่างอะไรบ้าง ตัวต่อของครูโบมีทั้งหมด 3 รูปร่างนะคะ รูปร่างแรกเลยเป็นคล้ายๆกับตัว L ครูโบถ้าหมุนทางอื่นมันจะดูยากเนาะ ทางฝั่งนี้แล้วกัน คล้ายๆกับตัว L เป็นสีน้ำเงินนะคะ รูปร่างแรก รูปร่างที่ 2 เป็นคล้ายๆกับตัว I นะคะ ถ้าเป็นอยู่แนวตั้ง หรือเป็นแนวนอนแบบนี้ เป็นสีแดงนะคะ แบบที่ 3 เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีเหลืองนะคะ แบบนี้เลยครูโบมีทั้งหมด 3 แบบนะคะ ครูโบมีทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน และแต่ละแบบมีทั้งหมดกี่ตัวล่ะ แต่ละแบบมีทั้งหมดกี่ตัว เอาตัวแรกก่อนเนาะ ตัวแรกก่อน ตัว L ตัว L สีน้ำเงินครูโบมี 1 2 3 4ครูโบมีทั้งหมด 4 ตัวค่ะ ครูโบมีตัว L ทั้งหมด 4 ตัว แต่ละตัวเนี่ยมีทั้งหมดกี่ช่องเด็กๆอาจจะดูไม่ชัดนะคะแต่แต่ละตัวเนี่ยมีทั้งหมด4ช่องด้วยกันนะคะ มีทั้งหมด4ช่องต่อไปรูปแบบที่2ตัวแบบตัว I นะคะครูโบขอเรียกตัว I แล้วกันตัว I นะคะมีทั้งหมด3ตัวด้วยกันนะคะเป็นสีแดงนะ มีทั้งหมด3ตัว มีจำนวนช่อง1ตัวเนี่ยมีจำนวนช่อง4ช่องเหมือนกันนะคะโอเคไหม ต่อไป สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีเหลืองมีทั้งหมด2ตัวนะคะจำนวน4ช่องเหมือนกันเด็กๆลองบวกซิ ตัว L มีทั้งหมด4ตัว ตัว I มีทั้งหมด3ตัวสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีทั้งหมด2ตัว ตัวต่อของครูโบมีทั้งหมดกี่ตัวคะเด็กๆบอกครูโบได้ไหม4บวก3บวก2ได้เท่าไหร่คะ ได้9ตัวถูกไหมนั่นแสดงว่าตัวต่อของครูโบมีทั้งหมด9ตัวแล้วแต่ละตัวก็มีจำนวนทั้งหมด4ช่องนั่นเองค่ะ
หลังจากที่ครูโบพาเด็กๆไปดูนะคะว่าวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในกิจกรรมนี้มีอะไรบ้างเด็กๆบอกครูโบได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะมีกระดานกับตัวต่อแต่ กระดานกับตัวต่อจะมาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซยังไงนะเด็กๆจำได้ไหมคะว่าสเปซคืออะไรสเปซคือที่ว่างหรือขนาดของวัตถุใช่ไหมคะ เก่งกันมากๆเลยก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมที่ 2.1 นะคะครูโบก็จะพาเด็กๆไปรู้กับ จุดประสงค์ของกิจกรรมนี้ก่อนว่าคืออะไรเด็กๆเบิกแบบบันทึกกิจกรรมไปที่หน้า 16 เลยนะคะเด็กๆจะเห็นว่า เขาให้เขียนจุดประสงค์ของกิจกรรมนะคะกิจกรรมที่ 2.1 นี้ คืออะไรทำกิจกรรมนี้เพื่อ ฝึกและอธิบายทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซนั่นเองค่ะนั่นแสดงว่าหลังจากทำกิจกรรมนี้แล้วเด็กๆจะสามารถฝึกทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซได้และสามารถอธิบายทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซได้อีกด้วยเยี่ยมมากๆเลยใช่ไหมคะ มาทวนจุดประสงค์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อเข้าใจให้ลึกมากขึ้นว่าเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับอะไร ผ่านคำถามของครูโบนะคะ กิจกรรมนี้นักเรียนจะได้เรียนเรื่องอะไรตอบครูโบได้ไหมว่าเด็กๆจะได้เรียนเรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซนั่นเอง สเปซ คืออะไรนะ เมื่อกี้ครูโบพูดไปแล้ว คือช่องว่างที่ว่างหรือขนาดของวัตถุใช่ไหมคะ แล้วสเปซกับสเปซมันจะเป็นยังไงนะความสัมพันธ์ของมันจะเป็นยังไง น่าสงสัยนะเนี่ย ข้อ 2 นักเรียนจะได้เรียนรู้ด้วยวิธีใด เด็กๆจะได้เรียนรู้ผ่านด้วยวิธีไหนคะ ใช่แล้วค่ะ การฝึกทักษะนั่นเอง นั่นก็แสดงว่ามันจะต้องเกี่ยวกับกระดานแล้วก็ตัวต่อแน่นอนเลย ข้อ 3 เมื่อเรียนแล้วนักเรียนจะทำอะไรได้ ใช่แล้วค่ะ เมื่อเรียนจบกิจกรรมนี้นักเรียนจะเรียนรู้แล้วก็ทำอะไรได้บ้าง นักเรียนจะสามารถอธิบายทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซได้นั่นเองค่ะ ทำอย่างไรอยู่ในหน้าไหนเอ่ย เปิดหนังสือ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ไปที่หน้า 20 นะคะทำอย่างไรจะอยู่ในหน้านั้น ให้เด็กๆอ่านข้อ 1 ถึงข้อ 4 นะคะ อ่านเลยนะ เดี๋ยวครูโบจะมีคำถามเพื่อทบทวน ว่าเด็กๆอ่านแล้วเด็กๆเข้าใจมากน้อยแค่ไหน ครูโบจะถามไปตามลำดับขั้นตอนในแต่ละข้อนะคะ โอเคไหม ถ้าพร้อมแล้ว ถ้าอ่านจบแล้วก็ไปเจอกับคำถามของครูโบกันเลยดีกว่าค่ะ มาเจอกับคำถามของครูโบกันค่ะ ข้อ 1 นะคะ วัสดุที่นักเรียนต้องใช้ในกิจกรรมนี้มีอะไรบ้าง มีวัสดุอะไรบ้างคะ เด็กๆตอบครูโบได้ไหม ใช่แล้วค่ะ มีกระดานแล้วก็ตัวต่อนั่นเอง ข้อ 2 นักเรียนจะหาพื้นที่ของกระดานได้อย่างไร นักเรียนจะหาพื้นที่ของกระดานได้อย่างไรคะ นักเรียนก็จะต้องนับช่องบนกระดานว่ามีกี่ช่องใช่ไหมคะ ซึ่งครูโบก็ยึดตามจำนวนช่องในหน้า 18 นะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ช่อง นักเรียนไปสามารถนับล่วงหน้าได้ก่อนเลยนะว่ามันมีกี่ช่อง ข้อ 3 นะคะ นักเรียนต้องทำอย่างไรกับตัวต่อ มีกระดาน มีตัวต่อ แล้วเราต้องทำอะไรกันนะ ใช่แล้วค่ะ สังเกตตัวต่อ ซึ่งครูโบพาเด็กๆสังเกตแล้วใช่ไหมคะ จำแนกตัวต่อเป็นกลุ่ม โดยใช้รูปร่างเป็นเกณฑ์ครูโบก็พาเด็กๆจำแนกออกเป็นกลุ่มแล้วใช่ไหมคะ ว่าแต่ละกลุ่มมีจำนวนเท่าไหร่ และนับจำนวนช่องของตัวต่อแต่ละรูปร่างว่ามีกี่ช่อง ครูโบก็พาเด็กๆนับแล้วใช่ไหมคะ ว่าแต่ละตัวต่อน่ะมีจำนวนช่องกี่ช่องใช่ไหมคะ หลังจากนั้นก็บันทึกผลลงไปในแบบบันทึกกิจกรรมในหน้า 16 นั่นเองค่ะ ข้อ 4 ในหัวข้อทำอย่างไรข้อ 3 นักเรียนต้องทำอะไร เอ๊ะข้อ 3เขาถามอะไรนะ ข้อ 3เขาถามว่าเลือกตัวต่อมาวางลงบนกระดานทีละชิ้นไปเรื่อยๆจนเต็มพื้นที่ของกระดานบันทึกผลโดยการวาดรูป นั่นนะสิคะครูโบแอบเฉลยแล้วนักเรียนต้องทำอะไรคะ คำตอบก็คือนำตัวต่อมาวางบนกระดานทีละตัวจนเต็มพื้นที่ของกระดานใช่ไหมคะเต็มพื้นที่ณที่นี้คือจะต้องไม่มีช่องว่างบนกระดานเหลืออยู่แม้แต่ช่องเดียว ใช่ไหมคะเด็กๆเคยเล่นตัวต่อกันใช่ไหม ข้อที่ 5 นะคะนักเรียนต้องทำอะไรในลำดับต่อไป เมื่อนักเรียนนำตัวต่อมาวางบนกระดานทีละตัวแล้วจนเต็มพื้นที่ของกระดานแล้วนักเรียนต้องทำอะไรต่อไปคะเด็กๆตอบครูโบได้ไหม ใช่แล้วค่ะร่วมกันอภิปรายว่าลักษณะตัวต่อที่จะนำไปวางบนพื้นที่บนกระดานมีความสัมพันธ์กันอย่างไร ซึ่งก็แย่จังที่เราไม่ได้มาอภิปรายร่วมกันแต่ไม่เป็นไรเนาะเด็กๆทางบ้านกับครูโบก็ร่วมกันอภิปรายไปพร้อมๆกันนะคะโอเคไหม
มาค่ะ มาเริ่มหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซของกระดานกับสเปซของตัวต่อกันนะคะ ว่ามันมีความสัมพันธ์กันยังไง ครูโบจะเริ่มวางตัวไหนก่อนดีนะ เอาเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อนแล้วกัน วางตรงมุมนี้น่าจะโอเคที่สุด ครูโบวางแล้วนะ ต่อไป 1 2 3 4 4ช่อง สีแดงพอดีเลย สีแดงพอดี แล้ววางอะไรต่อดี 1 2 3 4 5 เอ๊ะมี 5 แต่วางได้ไหมนะ 1 2 3 4ฝั่งนี้มี 4 ใส่ตรงฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน ใส่แล้วครูโบได้แล้ว ถ้าเด็กๆเล่นไปพร้อมๆกับครูโบเด็กๆจะได้เหมือนกับครูโบไหมคะ ต่อไปใส่อะไรดีอ่ะ ใส่ตัว L บ้างดีไหม ตัว L จะใส่แบบไหนได้อ่ะ อันนี้เริ่มยากแล้วนะเนี่ยเริ่มเครียดแล้วนะเนี่ย วางตรงนี้ได้ไหมนะ ถ้าวางตรงนี้ ครูโบลองวางตรงนี้ก่อนนะคะ โอเคนะ แล้วตรงนี้ครูโบเห็นว่ามันมีเหลือ4นะคะ ครูโบลองวางก่อนนะ เราลองผิดลองถูกไปด้วยกันนะคะ เรามาหาสเปซ กับสเปซไปด้วยกันนะ ว่าสเปซของตัวต่อกับสเปซของกระดานจะมีความสัมพันธ์กันยังไง อันนี้ 1 2 3 4 อันนี้จะใส่ได้ไหมนะ ไม่ได้ ตัว L ก็จะไม่ได้นะคะ อันนี้ ตัว L อันนี้ได้ มันจะได้ง่ายขึ้นเนาะ โอเค ตอนนี้เหลือพื้นที่แค่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 ช่องนะคะที่ครูโบ ยังไม่ได้วางลงไปนะ เอ๊ะครูโบจะวางยังไงดีเอ่ย ครูโบเห็นมันโค้งๆวางแบบนี้ได้ไหมครูโบลองวางก่อนนะคะถ้าไม่ได้ยังไงเดี๋ยวแก้ไขเนาะ เฮ้ยครูโบเริ่มเห็นผลลัพธ์แล้ว เดี๋ยวนะ โอเค ครูโบเห็นทางหนทางแล้ว เห็นไหมคะ พอดีกันเลย นั่นแสดงว่าตัวต่อทั้งหมด 9 ตัวเนี่ยมีสเปซหรือที่ว่างพอดีกับสเปซของกระดานทั้งหมด 36 ช่องพอดีเลยเห็นไหมคะ เด็กๆระบายสีได้แบบนี้เลยไหม ปรบมือให้ครูโบหน่อย ไปค่ะไปทำกิจกรรมต่อไปกันนะคะ
มาค่ะ มาอภิปรายหลังทำกิจกรรมที่ 2.1 ไปแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะทำกิจกรรมกับครูโบสนุกกันไหมเอ่ย มาดูคำถามที่ครูโบจะพาเด็กๆอภิปรายไปพร้อมๆกับคำถามของครูโบกันค่ะ ข้อ 1 กระดานมีทั้งหมดกี่ช่อง คำถามพวกนี้จะเป็นแนวทางในการตอบคำถามของเด็กๆนะ เด็กๆต้องตั้งใจฟังที่ครูโบอธิบายนะคะ ข้อ 1 กระดานมีทั้งหมดกี่ช่อง คำตอบก็คือ 36 ช่องนั่นเองค่ะ ถูกต้องไหมคะ ข้อ 2 ตัวต่อมีทั้งหมดกี่ตัว แต่ละตัวมีกี่ช่อง ตัวต่อมีทั้งหมด 9 ตัว แต่ละตัวมี 4 ช่อง ถูกต้องไหมคะ ข้อที่ 3 นักเรียนจำแนกตัวต่อตามรูปร่างได้กี่กลุ่ม อะไรบ้าง เด็กๆจำแนกได้กี่กลุ่มคะ ใช่แล้วค่ะ 3 กลุ่มนั่นเอง ได้แก่กลุ่มรูปตัว L กลุ่มรูปตัว I แล้วก็กลุ่มรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมคะ ข้อ 4 นะคะ ตัวต่อ 1 ตัวต้องการพื้นที่บนกระดานกี่ช่อง ตัวต่อ 1 ตัวต้องการพื้นที่บนกระดานกี่ช่องนะ 4 ช่องนั่นเองค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะตัวต่อ 1 ตัวมีจำนวนช่องกี่ช่องคะ 4 ช่องนั่นเอง มันก็เลยต้องการพื้นที่หรือสเปซบนกระดานเนี่ย 4 ช่องนั่นเองค่ะ ข้อ 5 จำนวนพื้นที่บนกระดานที่จะนำตัวต่อแต่ละตัววางบนกระดานได้มีกี่ช่อง มีกี่ช่องนะ 4 ช่องนั่นเองค่ะ จำนวนพื้นที่บนกระดานที่จะนำตัวต่อแต่ละตัวมาวางบนกระดานได้มี 4 ช่องนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะตัวต่อมีจำนวนกี่ช่องเอ่ย มีจำนวน 4 ช่องนั่นเองค่ะ ข้อ 6 ใช้ตัวต่อกี่ตัวจึงวางบนกระดานได้เต็มพื้นที่พอดี การที่จะเต็มพื้นที่พอดีจะต้องมีสเปซว่างไหมคะ จะเหลือสเปซไหม ไม่เหลือสเปซหรือไม่เหลือช่องว่างไว้แล้วนะคะ คำตอบก็คือ 9 ตัวนั่นเองค่ะ ข้อ 7 เพราะเหตุใดจึงวางตัวต่อ 1 ตัวบนกระดานได้ เอ๊ะ ทำไมเราถึงวางตัวต่อ 1 ตัวบนกระดานได้นะ เพราะตัวต่อ 1 ตัวมีพื้นที่น้อยกว่าพื้นที่ของกระดานจึงวางบนกระดานได้นั่นเองค่ะ ตัวต่อ 1 ตัวมีขนาดหรือสเปซน้อยกว่าขนาดหรือสเปซของกระดานนั่นเองค่ะ ข้อ 8 เพราะเหตุใดเราจึงวางตัวต่อทั้ง 9 ตัวได้เต็มพื้นที่พอดี นั่นน่ะสิ ทำไมเราถึงวางได้พอดีนะ เพราะตัวต่อ 9 ตัวมีพื้นที่เท่ากันกับพื้นที่ของกระดานนั่นเองค่ะ เพราะพื้นที่ หรือขนาดหรือช่องว่างหรือสเปซของตัวต่อทั้ง 9 ตัวมีพื้นที่เท่ากับช่องว่างพื้นที่หรือสเปซของกระดานนั่นเองค่ะ ข้อ 9 ถ้าเพิ่มจำนวนตัวต่อมากกว่า 9 ตัวจะวางบนกระดานได้พอดีหรือไม่ เพราะเหตุใด คำถามนี้น่าสงสัยนะ ถ้ามีตัวต่อมากกว่า 9 ตัวจะสามารถวางบนกระดานได้พอดีไหม เด็กๆตอบได้ไหมคะ คำตอบก็คือไม่ได้ เพราะพื้นที่บนกระดานจะน้อยกว่าพื้นที่ของตัวต่อทั้งหมดนั่นเองค่ะ ไม่มีสเปซหรือช่องว่างเหลือให้ตัวต่อมากกว่า 9 ตัวแล้ว ถูกต้องไหมคะ ข้อ 10 การวางตัวต่อให้เต็มกระดานพอดีต้องทำอย่างไร นั่นน่ะสิคะ ที่ครูโบทำการทดลองไป ที่ครูโบพาเด็กๆทำกิจกรรมไป ผ่านวิดีโอ ทำยังไงนะครูโบวางตัวต่อยังไงนะให้เต็มกระดานพอดีครูโบทำยังไงคะ ใช่แล้วค่ะครูโบก็สังเกตว่าตัวต่อแต่ละตัวมีรูปร่างอย่างไร และต้องใช้พื้นที่เท่าไหร่ แล้วเปรียบเทียบกับพื้นที่ว่างที่จะนำไปวางบนกระดาน หากพื้นที่และรูปร่างของตัวต่อพอดีกับพื้นที่ว่างบนกระดานก็สามารถวางตัวต่อได้นั่นเองค่ะครูโบก็ต้องสังเกตรูปร่างของตัวต่อ แล้วก็สังเกตบนกระดานด้วยว่ามันพอดีกันหรือเปล่า ถ้ามันพอดีกันครูโบก็สามารถที่จะวางตัวต่อลงไปบนกระดานได้เลยนั่นเองค่ะ สรุปผลหลังทำกิจกรรมที่ 2.1 ความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซเป็นอย่างไรนะคะ เรามาร่วมสรุปผลกันนะ การหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซเป็นการพิจารณาว่าวัตถุนั้นๆจะมีขนาดหรือพื้นที่พอดีกับพื้นที่ว่างที่มีอยู่ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆเปิดแบบบันทึกกิจกรรมไปที่หน้า 16 นะคะ เด็กๆจะเห็นว่าผลการสังเกตกระดานและตัวต่อ เขาให้บันทึกลงไปนะคะว่ามีทั้งหมดกี่ช่อง ครูโบได้เฉลยแล้วนะว่ามีทั้งหมดกี่ช่อง จำแนกตัวต่อตามรูปร่างได้กี่กลุ่ม ครูโบเฉลยแล้วนะ แล้วก็แต่ละกลุ่มมีรูปร่างยังไง มีจำนวนกี่ตัว และพื้นที่ของช่องว่างมีทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ อยู่ในหน้า 17 นะคะ และผลการอภิปราย ตัวต่อที่ใช้ต่อจนเต็มกระดานพอดีมีจำนวนกี่ตัว ครูโบพาอภิปรายแล้วนะคะ อยู่ในหน้า 18 นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆระบายสีตัวต่อตามสีที่ครูโบตามสีตัวต่อที่ครูโบพาเด็กๆต่อนะคะ ว่ามีสีอะไรบ้าง และให้ระบายไปตามแบบที่ครูโบพาเด็กๆต่อตามบนกระดานเลยนะ โอเคไหม แล้วก็กิจกรรมฉันรู้อะไรในหน้า 19 นะคะ จะมีคำถามทั้งหมด 3 ข้อให้เด็กๆตอบ เด็กๆสามารถตอบกันได้ไหมเอ่ย เก่งกันมากๆเลยค่ะ มาดูตัวอย่างเฉลยจากครูโบกันนะคะ ครูโบก็ไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอก ครูโบก็จะมีเฉลยตัวอย่างเฉลยให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ ผลการสังเกตกระดานและตัวต่ออยู่ในหน้าไหนเอ่ย อยู่ในหน้า 16 นั่นเอง กระดานมีพื้นที่ทั้งหมด 36 ช่อง ถูกต้องไหมคะ จำแนกตัวต่อตามรูปร่างได้ 3 กลุ่ม ซึ่งรูปร่างก็เป็นไปตามสไลด์เลยนะคะ รูปร่างกลุ่มที่ 1 เป็นรูปร่างตัว L ใช่ไหมคะ มีจำนวน 4 ตัว พื้นที่ของต่อตัวคือ 4 ช่อง รูปร่างที่ 2 เป็นรูปร่างแบบตัว I จำนวน 3 ตัว พื้นที่ของตัวต่อคือ 4 ช่อง กลุ่มที่ 3 มีรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีจำนวน 2 ตัว พื้นที่ของตัวต่อคือ 4 ช่อง ทั้งหมดทั้ง 3 กลุ่มมี 4 ช่องเหมือนกันหมด แต่จำนวนตัวไม่เท่ากันถูกไหมคะ นับซิครบ 9 ตัวตามที่เราระบุไว้ไหม 4 บวก 3 บวก 2 ได้ 9 ไหมคะ นี่เป็นตัวอย่างผลการอภิปรายนะคะ ตัวต่อที่ใช้ต่อจนเต็มพื้นที่กระดานพอดีมีจำนวน 9 ตัว ลักษณะตัวต่อบนกระดานนะคะ ก็ระบายสีตัวต่อแต่ละชิ้นตามนี้เลยนะ ระบายสีให้สวยกว่าครูโบนะคะ ครูโบเนี่ยไม่ตั้งใจเอาซะเลย มันน่านักนะ เด็กๆต้องระบายสีให้สวยๆกว่าครูโบเลยนะ โอเคไหมคะ
ต่อไปฉันรู้อะไรครูโบก็มีคำตอบให้เด็กๆด้วยเป็นตัวอย่างเฉลยนะคะ ข้อ 1 เราสามารถวางตัวต่อทุกตัวบนกระดานได้พอดีหรือไม่ เพราะเหตุใด เราสามารถวางตัวต่อบนกระดานได้ทุกตัว เพราะพื้นที่ว่างบนกระดานมีขนาดเท่ากับพื้นที่ตัวต่อทุกตัวรวมกันนั่นเองค่ะ การที่เราสามารถวางตัวต่อบน ทุกตัวลงบนกระดานได้พอดีเนี่ย เป็นเพราะว่า มันมีพื้นที่ หรือช่องว่างหรือสเปซที่พอดีกับกระดานนั่นเองค่ะ สเปซณที่นี้คือตัวต่อสเปซของตัวต่อกับสเปซของกระดานมีความพอดีกันนั่นเองค่ะ มันก็เลยสามารถที่จะวางตัวต่อบนกระดานได้ เด็กๆเข้าใจใช่ไหมคะ ข้อ 2 การวางตัวต่อได้เต็มที่ ว่างบนกระดานทำได้อย่างไร และเป็นการใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ใด ตัวอย่างคำตอบจากครูโบนะคะ การวางตัวต่อให้เต็มที่ว่างทำได้โดยการวางตัวต่อบนกระดานทีละตัว เนื่องจากขนาดของพื้นที่จะวางตัวต่อแต่ละตัวจะมีขนาดพื้นที่เพียงพอกับขนาดและรูปร่างของตัวต่อแต่ละตัว ซึ่งเป็นการใช้ทักษะหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซ การที่เราวางตัวต่อได้เต็มพื้นที่บนกระดานนะคะ นั่นครูโบก็จะทวนอีกครั้งหนึ่งนั่นแสดงว่าสเปซของตัวต่อพอดีกับสเปซของกระดานนั่นเองค่ะ หรือ ที่ว่างของ ตัวต่อพอดีกับที่ว่างของกระดานนั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายแล้ว ข้อ 3 จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซก็เป็นการสรุปผลจากการทำกิจกรรมนะคะ เด็กๆสามารถดูได้ตามสไลด์เลยนะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ก็เป็นการประมวลผลที่เราคุยกันที่เราอภิปรายผลกันมา แล้วเอามากลั่นกรอง แล้วก็สรุปผลลงในข้อ 3 นี้นั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหม จบแล้วค่ะสำหรับกิจกรรมการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซทำได้อย่างไร ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าสเปซ กับสเปซสเปซ1กับอีกสเปซ1พอดีกัน สเปซ2สเปซนี้ก็สามารถที่จะเข้ากันพอดีได้ เหมือนกับรองเท้าของพ่อข้าวตังกับข้าวตูใช่ไหมคะ ซึ่งมีขนาดของสเปซรองเท้า พอดีกับขนาดของสเปซ ช่องว่างใน ตู้วางรองเท้าใช่ไหมคะ1คู่พอดี หรือรองเท้าของข้าวตังกับข้าวตูที่มีขนาดเล็ก2คู่ ก็มีขนาดสเปซที่พอดีกับช่องว่าง ในชั้นวางรองเท้าถูกต้องไหมคะ เด็กๆไม่งงนะ แต่ถ้าเด็กๆงง เด็กๆสงสัยอะไร เด็กๆสามารถทักถามครูโบในกลุ่มไลน์ได้เลยนะคะ ครูโบพร้อมที่จะตอบเสมอเลย โอเคไหมคะ ถ้าไม่เข้าใจหรือสับสนตรงไหน ครูโบคะ ตรงนี้มันเป็นยังไงคะ ตรงนี้ต้องอธิบายยังไง สามารถทักถามครูโบได้ในไลน์เลยนะคะ เดี๋ยวครูโบจะเข้าไปตอบนะคะ โอเคไหม สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย ตั้งใจทำแบบบันทึกกิจกรรมกันนะคะ